สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องต้องสิงห์บุรีครับ วันนี้มีกล่องใหม่มาอีกแล้ว นี่ อ่ะก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ช่องทางในการติดต่อนะ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หก นะครับ อ่า แคปเก็บไว้เลยครับนี่ หรือว่าจะแคป คิว อาร์ Code นี่ก็ได้นะ นี่อ่ะ คิว อาร์ Code นี่ก็ขึ้นแล้วครับ นี่ อ่า นี่ Line แอดนะครับ นี่ ใส่ at sign นำหน้าครับ ที จี หก สามตัว ที จี ตองหกก็ได้ครับ จำง่ายๆ ที จี ตองหกครับ อ่ะ มาชมกันผมก็ไม่รู้ว่านี่มาจากไหนเนี่ย สมาชิกส่งมาจากอ๋ออ๋ออันนี้ผมดูไม่เป็นด้วยสิมันเป็นเคอรี่นะ อ่ะ ไปดูกันดีกว่า ฮึบ มาลุ้นกัน มีดอันนี้มันคมมากครับนี่คัตเตอร์ครับนี่ นี่ ตาอะไรเนี่ย นี่ ม้าเนี่ย ตาม้าเนี่ยครับนี่ โอ้ย แบบนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว อ่ะ มีแค่นี้นะเฮ้ยทำไมมันน้อยนิดจัง น้อยน้อยนิดนิดโอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไปน้อยแล้ว ดูว่าจะเป็นชุดอยู่นะ โอ้โห ใส่ซองมายังก็แตกได้ครับ แบบนี้ต้องห่อเช็ดชู่มาด้วยนะ แนะนำให้ห่อกระดาษเช็ดชู่มาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผาผงนี่ค่อนข้างแตกง่ายนะ ผมบอกให้นะ โอ้โห หลายองค์ เจ๋วเลย โอ้แท้เนี่ย นี่ พระรอดนี่ แท้ ขุนแผนนะครับ นี่พิมพ์เล็ก แท้ ขุนแผนพิมพ์กลาง ผมดูจาก ตาด้านนอกครับ ไม่ได้ดูในจอนะครับเนี่ย เอ๊ะมันแปลกๆแท้แท้แท้ดูขอบตัด นี่เนื้อดินนี่ โอ้โหศูนย์หก นางพญา โอ้โห หน้าตาติดชัดนี่ แท้ครับนี่ เนื้อดินยังไม่มีเก๊นะแบบนี้นี่ นี่ดูเคลือบแล็กแบบนี้ครับนี่ เคลือบแล็กแบบนี้นี่ ดูง่ายครับ ดูง่าย พระรอดศูนย์ อันนี้ไม่ใช่ศูนย์หก อันนี้น่าจะเป็นย้อนยุคนะครับ อ่ะย้อนยุคจริงด้วย นี่ปีประมาณปีสามกว่านะ ถ้า พระรอดรุ่นแรกจะ เนื้อจะไม่เป็นแบบนี้ครับ พิมพ์ใหญ่ครับเนี่ย อ่ะเอานางพญามีสององค์ อ๋อ นี่ปีหลังปีหลังอันนี้ น่าจะประมาณปีสามเก้า นี่นางพญา นี่น่าจะรุ่นสามครับ นี่รุ่นสอง โอ้โห มาสามองค์เลย นางพญารุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสาม นี่ อ่ะ เทียบไปเลย โอ้โห มาทีพร้อม ครบเซต รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นสอง นะ รุ่นสองเป็นเกสรนะครับ รุ่นสามก็เป็น เนื้อจะเริ่มเป็นยุคใหม่แล้ว เห็นไหม พระเริ่มเป็นยุคใหม่แล้วครับนี่ พระเหมือน เราไปทำบุญปัจจุบันพวกนี้ครับ ปีสามกว่าๆเนี่ยพวกนี้ครับ แบบนี้แยกยุคได้ครับนี่ เนี่ยยุคต้นเนี่ยปีศูนย์หกเนี่ยเห็นไหม ศูนย์หกนี่ก็หนึ่ง หนึ่งเจ็ด นี่รุ่นสองหนึ่งเจ็ด ไล่มานี่เป็น รุ่นสาม ปีน่าจะปีสองห้าสามเก้าหรือสี่ศูนย์นี่แหละครับ ไม่ได้ซื้อขายนานนะ บอกตรงๆว่า ลืมครับ แต่แท้อยู่แล้ว ไอ้แท้เก๊แยกได้อยู่แล้ว ปีบางทีก็มีสับสนบ้างนะ อย่างเงี้ยมัน เราจำภาพได้ครับ ซื้อขายบ่อย ศูนย์หก หนึ่งเจ็ด นี่ อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนี่ ยังไม่มีราคานะครับแบบนี้ แต่ หมาหมามาไหมก็ได้ จัดไป อ่ะ นี่ เอาคุณแผนคุณแผน พิมพ์กลางอ่ะ เทียบให้ดูไปเลยดีกว่าใครที่กำลังสับสนนะนี่เทียบให้ดูไปเลย ช่องต้องสิงห์บุรีนะครับนี่ ยินดีรับเช่าและแบ่งปันความรู้นะครับสอนดูพระด้วยโอ้โหกดติดตามไว้สิครับ อ่ะเดี๋ยวเอาพิมพ์ใหญ่มาให้ดูพิมพ์ใหญ่ไม่ได้อยู่ในกล่องสุ่ม อ่ะนี่โอ้โหเป็นไงขาวจั๊วะ ตานี่อือหือ ตาโตๆครับปนๆแบบนี้นี่อือดูดิ พิมพ์กลางยังเห็นตาชัดเจนขนาดนี้ดูดิครับเห็นไหมนี่ พระต้องหดตัวนะครับนี่พระหดตัวนะหดตัวนะหดตัวนะปีสองห้าสองสองนะครับนี่ ถ้าเจอเนื้อแข็งๆหยาบๆนี่ วางเลย อ่านี่ดูดิพิมพ์เล็ก เห็นไหม อุ้ยเว้าๆหน่อยๆเว้าๆหน่อยๆเว้าๆสภาพน่ารักอือ ตรงนี้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพิมพ์ใหญ่ นี่ครับดูนี่เห็นไหม ด้านล่างต้องมีเดือยแบบนี้นะนี่เห็นไหมเห็นจุดตรงนี้ไหม นี่ครับ ข้างบนครับก็ดูพวกเส้นสังกติคมๆครับเส้นเอวพวกนี้ครับนี่ เขาเรียกอะไรประคตเหรอ อ่าเส้นพวกนี้นะครับ ก็ซุ้มซุ้มนี่ครับนี่คมๆเนี่ยพลิกออกมาเนี่ยเห็นไหม ความคมเนี่ยความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ขอบจะไม่ตั้งนะครับในขอบพวกนี้เนี่ย ขอบตรงนี้จะไม่ตั้งนะพิมพ์ใหญ่ จุดตรงนี้สำคัญเนี่ย จุดด้านล่างเนี่ยแคปเก็บไว้ดูได้ครับ แล้วร่องรอยการตัดนะคะ เป็นเครื่องนะครับตัดเครื่องครับก็เหมือนเหรียญผมพยายามพูดประจำนะครับนี่ เห็นไหมนี่น่าจะเป็นรอยจับขึ้นมานะพระจะหดตัวนะครับนี่เห็นไหมรอย slope เว้าเข้าไปเงี้ยเนี่ยเว้าเข้าไป ของจริงมันจะแข็งทื่อตัดตรงแบบ เอาไม้บรรทัดเทียบให้ดูก็ได้ครับนี่เห็นไหม ขอบแบบนี้มันเว้าเห็นไหมนี่มีช่องอากาศหรือช่องว่างนี้เห็นไหมนี่นี่อ่ะเห็นไหม ถ้าเป็นของเก๊อ่ะมันจะเท่ากับมันจะไม่มีร่องครับนี่อ่ะ อธิบายแบบนี้ก็น่าจะเข้าใจนะครับนี่นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมมีร่องอยู่เนี่ย นี่แหละลักษณะการดูพระนะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กก็เหมือนกันครับนี่เห็นไหมพระมันจะโค้งเนี่ยครับ slope ความ slope นี่ทำให้มันดูง่ายครับนี่เห็นไหมมีร่อง อยู่ ถ้าเป็นของเก๊บางทีมันตัด ดิ่งเป็นแนวไม้บรรทัดเลยครับเนี่ยมันจะไม่มีเว้าด้านในอย่างนี้ครับ อ่ะ อันนี้ค่อนข้าง อันนี้พิมพ์เล็กผมไม่ไม่แนะนำให้ ใช้ในการดูเว้านะครับ เพราะว่าพิมพ์เล็กค่อนข้างจะ ให้มันเป็นเนื้อนุ่มๆแบบนี้เนี่ย เนื้อนุ่มๆนะแบบนี้ แล้วลองลึกดูเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ พระไม่ใหม่พระทอดกฐินพระแจกปัจจุบันแบบนี้ เนี่ยโซนเนื้อพระมันจะเป็นแบบนี้ให้ให้ดู พิมพ์ก่อนแล้วก็ดูเนื้อพระนะครับ นี่ความนุ่มความละเอียดของเนื้อพระมันบอกถึงยุคได้ครับอ่า ก็เก็บไว้เป็น ความรู้ภูมิคุ้มกันครับ เจอแบบนี้ก็ซื้อได้จ่ายเงินเอาไปต่อยอดได้ครับ ก็ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ฝากนะครับ ฝากนะครับนี่ ช่องทางในการติดต่อครับ ส่งพระมาครับ ผมยินดีรับเช่าและให้คำปรึกษานะ Line นี้ได้ครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หก นะครับ ผมอยู่พันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะครับ อ่ะ นี่ Line แอท ที จี หกสาม ตัวนี่ แคปอันนี้แล้วก็ search หา แบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าพิมพ์ Google ทีเดียวครับ ต้องสิงห์บุรี ขึ้นแน่นอนครับ มีทุกๆช่องทางในการติดต่อครับ พิมพ์ต้องสิงห์บุรี สี่หก Amulet ครับ อ่ะ Google ทีเดียวก็จบเรื่องเงียบครับ มีต้องเดียวครับ ต้องสิงห์บุรีครับ รับเช่าพระครับ ทุกคณาจารย์ โดยเฉพาะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ อ่ะ ใครมีรูปพระ ใครมี ลังพระ ใครเจอพระนะครับ อยากให้ผมเช่าครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้มี มีมาประมาณแค่นี้ อ่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ